เลเซอร์รักแร้เจ็บไหมทำกี่ครั้งถึงเห็นผล เลเซอร์ตัวนี้ช่วยอะไรบ้าง วันนี้มาพาไปหาคำตอบกันค่ะ ปกติมาจะกำจัดขนด้วยการโกนหรือว่าถอนนะคะทำให้คล้ำแล้วก็เป็นหนังไก่ค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาลองทำ DIODE LASER กันที่ Granranty Clinic เป็นครั้งแรกค่ะ การทำ DIODE LASER นะคะ เป็นการกำจัดขนถึงรากอย่างถาวรในทุกส่วน ชะลอการเกิดใหม่ กระชับรูขุมขน และปัญหาขนคุด หลังทำเลเซอร์ขนลดลงอย่างน้อย 30% ตอนทำไม่เจ็บเลยค่ะ อุ่นๆ เย็นๆ นะคะ ความเจ็บระดับ 3 เต็ม 10 ค่ะ